ปางตามเมียเมินหน่อย
เอาข้างนี้ข้างนี้ยันขึ้นมาอึ๊บ ยันค่อยเฉยบ๊ายบายข้างนี้เดี๋ยวแขนเดี๋ยวค่อยมานะครับ
เดี๋ยวไปโทษมาสอนลงลำปางตามเมียเนาะ
โอเค ค่อยๆนั่งลงช้า
เมืองแปลกอะนะ
อืม
ๆเยี่ยมมากเหยียดเข่า ย้อนเข่า เหยียด5 6 7ขึ้นมาอีกนิดนึง ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้8อีกที่9 10โอเค โอเคนั่นแหละค่ะเอาลง1ปึ๊บ2ลงตรงๆค่อยๆทำไปค่ะ ไหวไหม10รอบไหวไหมคะ3ถอยมาค่ะถอยเท้ามา ยกขึ้นอึ๊บ4 5 6 7พี่วัดนับด้วยค่ะ
8
8ค่ะ
9
9ค่ะงอข้อเข่าขึ้น10
ไม่ได้
เมื่อกี้นี่ไง เมื่อกี้นี่ไงคราวนี้เอาขามาตรงนี้ทางหนูเลย แตะ กางมาหน่อยกางออกมาหน่อย1 2ปึ๊บ โอเคไม่เป็นไรพักก่อนนั่งลง ได้ละแต่เดี๋ยวมีค่ะ โอเค
ซาจี้แกแหงครับ
นั่งแป๊บนึงเนาะ นั่งแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวค่อยนอนยัง 1 2ให้ถึงสีชมพูน่ะ
ได้ แต่แม่ต้องเอานี่ไว้นี่
3 4 5 6 7 8 9 10ถอยเท้าค่ะปึ๊บถอยไปถอยไปมาเร็วจะถึงหนูแล้วเยี่ยมมากยืนตรงยืนเองนะ ยืนเองนะ โอเค ยืนเองประเทศไทยโลกและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ
จะต้องไป
ประไทยของไทยทุกคน
สวน
อยู่ดำอะไรอยู่ดำอะไร
อยู่ลงของไม่ได้มวน
เหยี ยดเข่า ใช่ค่ะเหยียดเข่าไว้
ใจสวนมาหลักมา อีหลักที่ฉักโศก
ไทยนิรักสงบ
ใจหลักโศกแต่รวมกา
แต่อ้าปากกว้างๆ
เอกราชจากไม่ให้ใครกับพี่
ถูกต้อง
อาเกินทุกสาว
เป็นชาติ
จากพี่
ท่าเริง
เดินประเทศไทยทวีไปอยู่เดียว
ต้องเอาหนุ่มเหรอ หนุ่มลำปาง
9 10พักวางถอยไปอีกถอยเท้าลงมา เยี่ยมมากค่ะถอยมาให้ตรงเท่านิ้วโป้งเลยอีกนิดนึงโดน ไปอีกโอเคเยี่ยมมากอันที่2เตะไป1 2 3 4 5 6 7พี่วัดนับ
8
8ไป
9
9 10ถอยเท้าค่ะถอยไปอีก ถอยให้ตรงเยี่ยมมากค่ะโอเค อันที่3นะคะ ไปเตะมาให้ถึง1 2 3 4 5 6 7ออกแรงหน่อยเนาะ8 9ยกขึ้นสูงๆฮึบยกขึ้นสูงๆฮึบยกขึ้นมา อึบวาง โอเควางไว้อย่างนี้ ตั้งไว้10วินาทีเดี๋ยวให้เอาลงค่ะ หุบขาไว้ หุบเข่าไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไป อันนี้10รอบอ่ะ1 2
สองเออมาแต่ว่ะ
3 4 5 ขวา
E ก็ขึ้นระดับใหม่ไง พอน้อง D แล้วมันก็ไป E ต่อ
ซ้าย ขวา 4รอบ
และน้องก็เท่า
2
ไอเนตแล้ว
ซ้าย 3ซ้าย
ทำให้มันถูกด้วยนะลูก
4เยี่ยมมากค่ะ อ่ะไปเดี๋ยวเรา